จะทำยังไงดีเนี่ย เอมิลี่ฟาร์มโอ้โหบอลก็ฟาร์มว่ะ ฟาร์มสองจ้ะ ฟาร์มสองครับ ชิปหายแล้วโล่ตันสองด้วยอีกฝ่าย เราก็โล่ตันสองเหมือนกันนี่ว่า ตายแล้ว ตายจริงๆแล้วคราวนี้ ก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะ วันนี้พบกับ Eak Non Len นะ แล้วก็นอนเล่นจริงๆนะครับผมนะ ก็สวัสดีปีใหม่อีกรอบนะครับผม เป็นสวัสดีปีใหม่ที่ค่อนข้างรุ่งเรืองศรีวิไลสไตล์สนวมนะฮะ <laughs> นะครับผมสนเวทมนต์นั่นเองนะครับ
今回の中間テストも一番だったわ。
แป๊บหนึ่งนะ โอเค
簡単すぎ。
ต้องมีอะไรแถวนี้แน่เลย ว่าแล้วไอ้แวนมันดักตีกูตรงนี้เอง อ้าวมาเลยมาเลยมาเราอยู่ใกล้ๆก่อนเราจะมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนแวนเราเพิ่งไปไม่ได้ใช่ไหม อะไรอะไรอะไร เอาไปไม่ได้นะแวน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 อย่าแวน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 โอ้โหแวนเพิ่งรีบสิแวนเห็นไหม first blood เลยปะล่ะเห็นไหมแวน แวนทำเขานะแวนมันไม่ดีอะแวนโอเคแวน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 จ้าแวนทำไมแวนรีบขนาดนี้ละแวน โอเค กลับก่อนละกัน มาเติมเลือดก่อนนะ เดี๋ยวพอได้ของเต็มเต็มเต็มที่เลย นะฮะ
一緒に戦うのは構わないけど、
ฟาร์มสองมาหลอดน่าจะแบบ
足を引っ張らないで。
ตัวโลไม่แน่นะครับผมนี้ดูจากนี้ก็คือน่าจะโลมาแหละเอมิลี่ได้ฟาร์มจริงๆอ่ะ แล้ว ลงกูไปไหนวะเนี่ย แล้วลงกูไปไหนกันหมดอ่ะ จึ๊บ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 มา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 เข้ามาหน่อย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 เข้ามาเขาหน่อย มึงจะไม่มาเลยเหรอ มึงจะไม่มาเลยใช่ไหม
こんにちは。私は学院弓道部のテルアナース。
ไม่จะไม่มาเลยใช่ไหม
趣味は弓道よ。
อ่ะติ้วติ้วติ้วยิงติ้วติ้วไปก่อนเออมาแล้วเฮ้ยอย่าเอามันมาอย่างนี้เลยวะ มานี่เลยเหรอ โอ้โห โอ้โอ้นั่นแหละขอบคุณมากขอบคุณมากมารถมารถมารถจ้าคลิกซี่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 จ๋าคลิกซี่คลิกซี่คลิกซี่คลิกคลิกหน่อยคลิกหน่อยคลิกหน่อยเออเออชะโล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 ไม่ได้ไม่ได้เออเอออึบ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  แม่งเอ้ย เอ้ยเอออุ้ยไม่ เอ้ย
Retreat.
แม่งคีบมันไม่ยิงไม่มียิงคิกซี่มันยิงคีบอ่ะคุณผู้ชม หูเกือบอะเกือบได้อ่ะ
どんな日でも訓練は気が抜けないわ。
มันไม่ยิง คิกซี่มันยิงคีบว่ะโห ได้เลยครับจัดไปเลยเดี๋ยวจัดให้มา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  มามามา มา
レンジャー
สวบไปเลย
Been defeated.
เอ้ยไอแวนแวนแวนไอ
中間テストの
แวนไอแวนไอเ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 วน โอ้โหมาอุ้ยอุ้ยตายตายตายก็ตายสิครับตายครับตายสิเออ
集
เฮ้อลอยอีกรอบอีกรอบอีกรอบตึ๊บตึ๊บตึ๊บ มันปิ้มปิ่มมันปิ้มปิ่มมันปื้มปิ่มปิ่มใจจังเลยฮะฮะ จึ๊บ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 ขอยาขอแม่ขอแม่ขอหน่อยเออคุณมากคุณมาก มันปิ้มปิ่มมันปิ้มปิ่มมันจะแตกมันจะแตกป้อมแตกจ้า ขอบคุณครับบ่าวด้าวขอบคุณมากเลยขอบคุณมากๆเอาละได้แบบ มาโอ้เสร็จสิอย่างนี้เสร็จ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 สิจ้ามาอย่างนี้ก็เสร็จบ่าวด้ามทีจ้าความพีคนี่อะคิกซี่อีกแล้วเหรออ่ะ โอ้ย โอ้ปึ๊บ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  อู้อู้อุ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะโอ้ขอบคุณมากเลย เอ้ยไม่ไหวแล้วเอ้ยอย่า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 ไปละ ขอยังไม่ออกอย่าเพิ่งรีบรอพี่รอพี่รอพี่ เดี๋ยวเรากลับก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค
Has been defeated.
เรากลับก่อนนะกันนะ ออกก่อนทีละกัน
Defeated.
ดูเกาะน่าจะเยอะแล้วครับ น่าจะเยอะละ เดี๋ยวไปก่อนนะ เดี๋ยวตีป้อมล่างไก่กองเกาะป้อมกลางอีกโอ้โหยังมาเลยครับ
守る価値ないわ。
จัดเลยจ้าเบาด้ามเบาด้ามจัดเลยจัดเลยรออะไรจ้า อย่าทำโอ้ยอุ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 ้ยเจ็บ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 นี้ไม่เจ็บอย่างนี้ไม่เจ็บอย่างนี้ไม่เจ็บ ว่าไงล่ะ ว่าไง ว่าไงล่ะว่าไงกูมาแล้ว กูมาแล้ว เบาดำขึ้นไหม โอ้ยโอ้ยโอเมนเอ้ยโอเมนโอเมนมาทำไมอ้าวแวนมาทำไมล่ะแวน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 ติดอีกนิดไม่ว่ะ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 เอ้ยอย่าอุ้ยอุ้ย มีฮิวจะมีฮิวมีฮิวเฮ้ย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 อย่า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 เขามีเฮ้ยอย่าอย่า เอ้ยอย่าปาบโอ้ย อุ้ย แบบเยี่ยมมากเลย ตีไปลูกตีไป ตีไปตีไปเดี๋ยวป้อมก็พังเดี๋ยวป้อมก็ตายนะ เดี๋ยวป้อมก็ตายครับโอเคเอามาก่อนนะ ไม่กี่ทีป้อมก็ตายครับไม่กี่ปีป้อมก็ตายแล้วนะครับไม่ใช่ โอเค อย่าออกให้อย่าให้มีการออกครินะฮะถ้าคริแล้วคริคริเลยนะ โอ้โหมันจะเอาให้ได้ใช่ไหมไอ้ป้อมกลางเนี่ยฮะ ป้อมมันสำคัญขนาดนั้นเชียวเหรอฮะป้อมมันสำคัญมากนั้นเชียวเหรอครับฮะหน่อยนะป้อมไม่ดีอ่ะป้อมมันไม่ดีป้อมมันไม่ดีป้อมไม่ดีโทษปีทบกป้อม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 จะปกป้องทำไมอ่ะป้อมอ่ะไม่ควรสมบูรณ์ปกป้องนะป้อมไม่สมควรปกป้องไม่สมควรปกป้องเออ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 ปึ๊บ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 เฮ้ยมันแรงมันแรงมันโอ้โห
Have been defeated.
โจนึกว่าไม่มาเอ้ยเออ ปึ๊บปึ๊บอีกนิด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  ไม่ได้เอ้ยไม่ได้ เอออีกโอ้โห นิดเดียวว่ะ ป้อมเสียจ้า ป้อมเสียจ้า วีล่าไม่แบบยังไงดีคุณหุ้ยไม่ไหวอ่ะ แตก บอกว่าแตก
An ally has been defeated.
ว่าแตกครับ เดี๋ยวป้อมจะต่อยป้อมหนึ่งมึงระวังให้ดีนะ เดี๋ยวป้อมรอบมึงจะแตกให้ด้วยใช่ไหม รู้แล้วป้อมเดี๋ยวป้อมแตกใช่ไหมล่ะรู้อะรู้ข่าวรู้ข่าวรู้ข่าวกันบ้างฮะรู้ข่าวกันหน่อยฮะรู้ข่าวกันหน่อยรู้ข่าวกันหน่อยโอ้ยชิบหายชิบหาย เอ้ย โอ้โหดูมัน โอ้ย
Has been destroyed.
จะพูดยังไงดีอะ คือ ไม่อยากพูดนะ <laughs> เออมงแซ่มงมงแซ่มง โอ้ยอีนี่เออเออโมมันตายไปมันตายไปแล้วมันตายแล้วมันตายมันตาย
An enemy has been defeated.
เยี่ยม เอาเราเอาเราไว้เอาเรา
Enemy has been defeated.
เยี่ยมเดี๋ยวยิงพวกนี้ให้ เดี๋ยวป้อมแตกข้างล่างให้จะรู้เรื่องเลยฮะเดี๋ยวรู้เรื่องเลย โอเคกูออกแทนแล้วละตอนนี้ แทงเยอะใช่ไหม ได้เลยแทงเยอะใช่ไหมพี่แทงเยอะใช่ไหมฮะ แทงเยอะใช่ไหมพี่แทงเยอะนะแทงเยอะใช่ไหมแทงเยอะก็ใช่ไหม แทงเยอะก็ใช่ไหมล่ะฮะ แทงเยอะกันใช่ไหม ได้เดี๋ยวจัดให้ประเคนเต็มๆเลยอย่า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 เล่นพี่อย่างงี้ไม่เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยอย่าอย่าเออจึ๊บจึ๊บจึ๊บ กันอยู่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 เออ เออเฮ้ยเออใส่ไปจัดไปใส่ไปโอเมนมาโอเมนมาโอเมนมาเออโอเมนเออจัดให้จัดให้จัดให้เอาแวนมาเอาแวนมาแวนแวนไปไหนอะแวนแวนแวนไปไหนเหรอ เธอไม่อยู่กับเราล่ะ แวนจ๋าแวนแวนแวนมาหาเขาสิแวน แวนจ๋า แวนแวน แวนตาย ตายแวนแวน แวนคิดถึงไหมแวน คิดถึงไหมแวน ทำไมแวนว่าคนอย่างนี้อะแวน อยากจะโดนซื้อซาใช่ไหมล่ะแวน โอ้ยมันสุดๆไปเลยละแวน ฮะ อย่าโดนเทลซื้อซาใช่ไหมล่ะแวน กูแอบก่อนกูแอบก่อนกูแอบก่อน
今回の中間テストも一番だったわ。
แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน ข้างบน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  ข้างบนข้างบนเอาไงข้างบนเอาไง เอาไงว่าไง ไปนะกูไปนะกูไปนะโอเคนะ เดี๋ยวดูว่ามีไงเปล่า โอเคนะโอ้ยมาแล้วมาว่ะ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 เอาเลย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 แหวนจ๋าพี่มาแล้วจ้าปุ๊บเรียบปั๊บโอ้โหเราเป็นดิจอนเราเป็นดิจอนเราเป็นดิจอน
弓道のクラスには罰として
กึบกึบเฮ้ยอย่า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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่อะไม่ไหวแล้ว เข้าใจไหม ตายสี่โอเมนอยู่นู่นใช่ไหมล่ะฮะอย่าไปหานะอย่าไปหานะ อย่าไปหานะเข้าใจไหมฮะยิงไปก่อนยิงนำลงไปก่อนครับยิงนำไปก่อนยิงกันปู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 จะตายไม่เอ่ยจะตายไม่เอ่ยโอเคดีมากกลับมากลับมากลับมาได้ไหมกลับมาหากันกลับมาหาฉันนะจ๊ะน้องโอเมนโอเมนโอเมนจ๋าโอเมนอย่าเพิ่งทำงี้สิโอเมนมานี่มานี่มานี่อันนี้โอตายตาย คิดถึงเทลมากขนาดนั้นเชียวเหรอคิดถึงเทลขนาดนั้นเชียวเหรอ ฮะ ชิบหาย stun เลยครับชิบหายตายครับผมว่าตายก่อนโอ้ยไม่ตายเว้ยเฮ้ยอีกนิดอีกนิดโอ้ยตายตายโอ้ยว่าตายโอ้โห โอ้โหมาเว้ยมาเว้ยโอ้ยล่อมาเยี่ยมเลยจืบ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 โอ้โหกลางดงเลยครับพี่น้อง อีก ตายไปเลยตายไปเลยตายไปเลยเพื่อนเอ้ย ค่าฟาร์มได้ก็โอเคแล้ว ผมนี่ซื้อซาเลยผู้ชมครับ ได้เลยเดี๋ยวจัดให้
訓練は気が抜けないわ。
เรารวมนะเรารวมเรารวมเรารวมนะ เรารวมนะเพื่อน จะเอาไงจะเอาว่าไง ว่าไง จะไปกลางเดี๋ยวใช่ไหม ฮะจะไปกลางเดี๋ยวใช่ไหมเนี่ย
一緒に戦うのは
เอาโอ้ยไม่มีใครเอาไม่มีใครเอาเฮ้ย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 อย่า Shooting Star Buster มึงเลยยิงละยิงละยิงละครับยิงละยิงละยิงละ ไปกันไปกันไปกันยิงละยิงละยิงละตู้ตู้จิ้วจิ้วไงก็ตายครับตายจ้าตาย
こんにちは。
Star Star
私は学院弓道 部の寺尾蓮。
Star Buster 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 รับรองว่าเออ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 เอ้ยเอ้ย
趣味 は弓道。
เอ้ยเอ้ยไม่ได้แดกไม่ได้แดกบอกเลยว่าไม่ได้แดกไม่แดกหรอกเฮ้ยเทลอะเทลมาแล้วเทลมาแล้วเทลมาแล้วจ้าแหวนจ๋าแหวนจ๋าแหวนจ๋าโอ้ เป็นจ้าคิดถึงจังเลยเฮ้ยไม่ไหวแล้วกูโรคจิตแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> ยิงนำรบก่อนนะยิงนำรบก่อนยิงบอลยิงไปก่อนโอ้โหโอ้ยมาลอดรถป้าบป้าบโอ้ยโอ้ยมันกระตุกจิตกระชากใจอ่ะเข้าใจไหมอ่ะฮะกระตุกจิตกระชากใจตายห้าเอายิงนำร่องไปก่อนละกันปึ๊บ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  โอเคมาเรายิงกันเถอะเรายิงกันเถอะยิงกันเถอะยิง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 อ่ะกู warp ก่อนเลยโอ้ โอ้โหชิบหาย น้องเทไปแล้วเวลาเรียกแล้วไปแล้วบ๊ายบาย คิดถึงแวนมากเลยอะตอนนี้ โอ้โลกโคตรตามติด โอ้ยสุดยอดเลยทุกผู้ชมครับ เดี๋ยวโอ้ยฝ่ายฟาร์มสองคิดอะไรกันอยู่เนี่ย จะรีแมปมึงกับมาหลอด <laughs> MVP ได้แก่ โอ้ย ออริออนนะโอ้โหสุดยอดเลย โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามครับผมตอนนี้รู้สึกว่าจะมีงานค่อนข้างมากพอสมควรนะตอนนี้นะก็กดไลค์มาทุกคนเลยครับ นะครับนะโหได้เหรียญทองด้วยเหรียญทองแค่นี้ไม่มีเหรอ นะครับผมนะก็ตอนนี้ปีใหม่แล้วกันนะตอนนี้ปีใหม่แล้วครับผมก็ นะครับถ้าทำอะไรไม่ดีไว้ก็มาดิครับ <laughs> ประมาณนี้ล้อเล่นล้อเล่นเลยนะครับก็ นะครับก็มีความสุขนะครับผมนะถ้าอะไรที่มันไม่ดีปีนี้ก็ปล่อยทิ้งแม่งไปเลยนะครับผมถ้าอะไรดีๆก็เอาให้มันเข้ามานะครับเป็นประสบการณ์เป็นความทรงจำที่ดีนะครับผมนะตอนนี้ นะครับ แจกเยอะมาก <laughs> นะครับนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่ครับลาไปก่อนครับบ๊ายบาย